ไป
เก่ง
เอาไป ไปเอาไป ไปเอาไปเอาไป
ปุ่นละ จำกระป๋องปุ่นละ
ไปไปบอกไปมา ไปบอกไปจะมา
ไปไหนวะ จะไปไหนวะ
ใจไปจะมา
โอ้สนบ่ใส่ตู้เย็นนี่แม่ ออกสีเลยปะ
เห่าล่ะ
นั่นน่ะเอาแกนละกลายเป็นชิ้น
ไปจะไป
ทุเรียนเนี่ยคือล้าเลยไหนล่ะ
บอกว่าน้องมากิน
ไป
ไปไหน
ได้นะ
ไปไหน
เนี่ย จะไปเอาว่างอ่ะ
หนาเอาขวางลงไปเก็บหนาเนาะ ไข่เอาขวางเขานั่นลงไปเก็บน่ะจะตกนะ
นั่ นเอาตีนลูก อย่าตกนะ